ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เป็นขี้ข้านะลูก เออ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  ก่อนไปรับราชการทำงานหลวง แม่เป็นห่วงกลัวลูกชายทำขายหน้า เผาพร่ำสอนเสียนัก ก่อนจากมา เกรงกิเลสตัณหา มันพา ไป ลูกเอ๋ยลูก แม่ว่าแม่คนจน คนบ้านนอก เคยช้ำชอกแสนเข็ญ ดังเป็นไพร เจ้าได้ดีภายหน้า อย่าเลิงใจ อย่าหลงไหลลืมเงา ว่าเรา จน เออ อย่ายิ่งดื้อถือดีว่ามีเกียรติ คนจะเหยียดยันได้ ไม่เป็น พาน อย่าลิอ่านโกงกินสินบนราษฎร เงินของชาติอย่าเอาไปเผาผลาญ คนที่รวยด้วยอำนาจราชการ อยู่ไม่นานก็ยับ ด้วยอับปรี คนเขาจะจริงใจ นบไหว้เจ้า ใช่เพราะเอายศใหญ่ ไปข่มขี ราชรักสถาน บารมี ก็ด้วยดีที่เจ้า ทำ จงจำไว้ จะกิน จะอยู่ให้รู้ประมาณ การประหยัด ถึงอึดอัดขัดสน ทนไม่ไหว โอ้ยก็อย่าโกงให้เสนียด มันเสียใจ รีบกลับไปบ้านเรา ข้าวมี กิน ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เป็นขี้ข้านะลูก